คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องเจ้าตัวสายนะครับ 3.5 มิลลิเมตร to Type C นะครับซึ่งผมจะเอามาต่อกับไมค์ wireless เข้ากับมือถือนะครับเครื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนแล้วเสียงมันจะเข้าไหมเดี๋ยวจะมา test ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป อันนี้ก็เป็นสายนะครับของไมค์ wireless ที่ผมสั่งมาจากเว็บไซต์ของ Lazada นะครับซึ่งต้องเกริ่นก่อนนะครับเพื่อนๆพอดีว่าผมซื้อมือถือนะครับให้แฟนผมเนี่ยเอาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับที่บ้านนะครับแล้วปรากฏว่ามือถือที่ซื้อมาใหม่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูตูดนะฮะตูดมันเป็น Type C แล้วมันไม่มีปกติแล้วมือถือรุ่นเก่ามันจะมีสาย 3.5 มิลที่เอาไว้สำหรับเสียบหูฟังเสียบไมค์ข้างนอกอะเสียบไปได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีมันก็เลยทำให้เกิดปัญหานะครับเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราเสียบไมค์อะไรไม่ได้แล้วก็เสียงมันเบานะครับก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพกล่องโดยรวมนะครับก็ใช้เวลาสั่งประมาณ 4-5 วันครับซึ่งผมสั่งเนี่ยมันส่งมาจากต่างประเทศนะครับในเว็บของไทยเนี่ยไม่มีเลยนะฮะก็ใช้เวลาขนส่งค่อนข้างนานเลยเดียวก็ 4-5 วันได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะครับเห็นไหมเห็นไหม ครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องของ Hollyland นะครับสายเคเบิล Hollyland 3.5 to Type C นะครับแต่ว่าสภาพกล่องเนี่ย ท้ายกล่องนะครับมันมีเยินๆนิดนึงนะ น่าจะเป็นเพราะการขนส่งอ่ะ มันอาจจะ ทับกันมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยท้ายกล่องเนี่ยมันบุบเบี้ยวๆนิดนึง นะครับแต่ว่าซีลเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ซีลยังอยู่นะครับซีลยังอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันซีลข้างบนก็ยังอยู่นะครับน่าจะแกะด้านล่างนี่ก่อนเวลาแกะซีลอะไรพวกนี้เพื่อนจะต้องมีเล็บนิดนึงนะครับของผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบไว้เล็บนะครับแล้วมันทำให้เป็นปัญหาคือเวลาเราแกะอะไรพวกนี้มันแกะยากเพื่อนๆได้ละได้ละแกะมาเสร็จนะครับแล้วก็ข้างในนะฮะ นี่นะครับด้านในก็จะมีแค่นี้ นี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู ข้างในมันก็จะเป็นถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างในก็จะมีแค่นี้นะครับหัวข้างหนึ่งนะครับมันจะเป็น 3.5 มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็น TRS นะครับแล้วก็หัวอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น Type C นะครับอันนี้ผมสั่งเป็นของแท้เลยนะครับจากร้านของ Hollyland เลยนะครับเนี่ยให้เพื่อนดูก่อนไมค์ wireless ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับนี่ Hollyland Lark M1 นะครับนี่คือเคสภายนอกนะครับแล้วก็ด้านในนะครับมันจะมีตัวไมค์นะครับหนูตัวรับ1ตัวแล้วก็ตัวส่งไมค์อีก2ตัวนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวไมค์ Hollyland เนี่ยผมเคยทำคลิป Review ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้เนาะมันมีสายแถมให้2สายก็คือหัว TRS คู่หนึ่งแล้วก็ อีกเส้นนึงจะเป็นหัว TRS กับ TRS นะครับพูดง่ายๆก็คือ2ขีดอัน3ขีดอันนั่นแหละฮะเอาไว้ต่อมือถือรุ่นเก่าเนาะแต่ว่าถ้าเราจะใช้มือถือรุ่นใหม่ๆที่เป็น Type C เนี่ยเพื่อนจะต้องสั่งเจ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งผมสั่งมาในราคา450 บาทนะครับแต่ว่ามันมีส่วนลดค่าขนส่งส่วนลดแคมเปญอะไรของ Lazada เนี่ย11 11 นะครับก็ได้มาในราคาสุดที่414 บาทนะครับที่จ่ายไปเมื่อกี้นั่นเอง นะครับนี่ก็จะมีแค่นี้อันนี้คือของแท้เลยนะครับเพื่อนๆมาทีนี้ผมจะ มาลองเสียบดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับเราก็จะใช้แค่ตัวรับตัวแล้วก็ตัวส่ง1ตัวนะครับแต่เจ้าตัว Hollyland เนี่ยที่ผมประทับใจมันก็คือ เวลามันใช้งานนะครับมันใช้งานง่ายหยิบขึ้นมาก็เปิดอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากในการต่อนู่นนั่นนี่แบบนี้ครับแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยเขาใช้ได้เลยนะส่งสัญญาณเนี่ยก็เขาเคลมไว้ที่200 เมตรนะครับแต่ปกติผมใช้ไม่ถึงอยู่ละผมก็ใช้ประมาณ10 เมตร20 เมตรก็ไกลเต็มที่แล้วนะครับช่วงนี้สบายมากนะครับอ่ะ เสียบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเอาตัว Type C ตัวนี้ครับเห็นไหมเสียบเข้าที่ตูดของมือถือนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดมือถือดูเปิดโหมดวิดีโอถ่ายกัน
ตรงนั้นผมเอาไม้ติดก่อน
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เป็นยังไงบ้างครับอันนี้เป็นการทดสอบไมค์ Hollyland Lark M1 นะครับซึ่งต่อกับมือถือ vivo V29e นะครับเป็นยังไงบ้างครับเสียงคมชัดไหม นะเสียงคมชัดไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัว Hollyland Lark M1 เนี่ยกดอัดวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอามือถือเนี่ยไปไว้ข้างนอกดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะ ป้อนกลับเหรอนี่แฟนผมมาละ ถือกล้องหน่อยทดสอบไหม ว่าเสียงมันเข้าไหม ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะ โอเค อ่ะทดสอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ทดสอบไมค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปอยู่ข้างนอกดูนะครับว่าเสียงไมค์มันจะเข้าไหมนะครับทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบไมค์ Hollyland Lark M1 นะครับซึ่งเราใช้ไมค์ Hollyland ตัวนี้ต่อกับมือถือไม่ทราบว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงที่ผมกำลังคุยอยู่ตอนนี้เลยนะครับมาเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆได้ยินกันชัดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อไฟล์กันเลยดีกว่าว่าเวลาเราต่อกับมือถือแล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้ผมก็ใช้ไมค์ Hollyland Lark M1 เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่อกับกล้อง DSLR ซึ่งเป็นกล้อง 70D ที่ผมใช้ทำงานอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วอันเนี้ย ฝั่งนี้ก็จะอัดจากมือถือ vivo V29e นะครับซึ่งใช้สาย USB Type C นะครับต่อกับเจ้าตัว Hollyland Lark M1 แล้วก็ต่อเข้ากับมือถือนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพเสียงกันนะครับครับก็จากเพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ได้ยินสิ่งที่ผมเปรียบเทียบไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่าสายที่เราซื้อมามันก็ใช้ได้ตามปกตินะครับเมื่อเวลาเราใช้งานเนี่ยก็เสียบเข้ากับตัวตูดของมือถือรุ่นใหม่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะครับเสียงมันก็จะเข้าวิดีโอโดยอัตโนมัติเลยนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัว Hollyland เนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่าเป็นสายเก่านะเพื่อนสายที่มันเป็น TRS เนี่ย เวลาเราเสียบเข้ากับมือถือของ vivo S1 รุ่นเก่าๆอะครับ มันจะต้องไปผ่านโปรแกรมอัดนะครับไม่งั้นเสียงไม่เข้านะเพื่อนๆถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยใช้ อัดมือถือจากแอปของมันเลยเนี่ยเสียงไม่เข้าจะต้องไปโหลดโปรแกรมอะไร Open Camera อะไรสักอย่างนะครับมาติดตั้งเสียงมันถึงจะเอาเสียงจากภายนอกเข้าไปใน มือถือได้เวลาเราอัดวิดีโอนะครับซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับแล้วก็คุณภาพอะไรพวกนี้มันก็ไม่เหมือนกับเวลาเราอัด จากกล้องของมันแอปของมันโดยตรงเลยนะครับมันก็เสียเวลาทำให้เราไปเข้าโน่นนั่นนี่อีกนะครับแบบนี้ ก็ถือว่าสายที่เราซื้อมาอันนี้เจ้าตัว Hollyland Lark M1 ตัวนี้ครับก็ ใช้งานได้นะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องไปซื้อที่เป็นของเขาจริงๆเลยนะครับอย่าไปซื้อของเทียบเนาะถ้าของเทียบเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมอาจจะถูกจริงนะครับแต่ว่าถ้าซื้อมาเนี่ยใช้การไม่ได้ ผมบอกเลยนะครับว่าแพงแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับถ้าอยากให้แน่นอนก็ซื้อของเขาที่เขามีจำหน่ายอยู่เลยก็หวังว่านะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนในการประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ สายที่จะมาใช้งานให้มันเหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เรามีกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ